ขึ้นอันดับหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเกม Marvel Future Revolution นะครับ ผมก็เล่นเล่นหยุดๆนะ ช่วงนี้แบบอุ้ยอยากเล่น จี ที เอ อยากเล่นไปหมดนะครับ ไม่มีเวลา <laughs> เล่นเล่นหยุดหยุด นะ อันนี้ก็เล่นสามตัวเป็น กัปตันมาเวลแล้วก็ สไปเดอร์แมน แล้วก็ด็อกเตอร์สเตนนะครับ ก็ถ้าถ้ารู้เอาความรู้สึกนะ กัปตันมาเวลนี่ damage แรงมากนะครับ damage แรงมาก แต่ว่าไปลง ไปลง ตี้ ตีบอสในเกมกับ กลุ่มคนอื่นๆนะ โอ้โห คนอื่นนี่ ตีแรงแรง นะครับ พวกอะไรนะ เอ่อ ด็อกเตอร์สเตนตัวอื่น คนอื่นเล่นเนี่ยตีแรงมากเลยนะ ไม่เข้าใจ นะ อ้าว ขึ้นอันดับหนึ่งไปเรียบร้อยสำหรับตัว Marvel Future Revolution นะครับ ทำเอา ดูดิ ผมเซิร์ฟเวอร์ห้าดูดิ นะครับ คนบานเลยเห็นไหม คนบานเลย เต็มจอนี่คือผู้เล่นหมดเลยนะ นะครับ ทำเอาเกม อื่นๆเงียบเลยนะ อย่างผม เข้าไปดูใน Marvel Future Fight มันก็ดูเงียบๆเลยนะ นะครับ แต่เกมอื่นยังไม่แน่ใจนะ เกมพวก อาร์ โอ วี อะไรเงียบไหม ไม่แน่ใจ นะ นี่ครับ เนี่ยดูดิ ดูดิ นี่ถ่ายตอนมาตอนเช้าๆแล้วเนี่ย ผมเปลี่ยนกล้องนิ้วดิ เปลี่ยนโหมด ดูดิ ดูดิ เห็นไหม โอ้โห คนบานเลยอ่ะ อันนี้เป็นไอ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ Pegasus Center ป่ะ นะครับ ดูดิ คนบานเลย ก็เล่นหลากหลายนะ มีทั้ง เอ่อ Doctor Strange Spider-Man เยอะนะ นะครับ ก็สนุกสนานกันเชียว มาถึงอีกหนึ่งเกมนะครับ เป็นเกม เอ่อ Ragnarok นะครับ อ่า Ragnarok The Lost Memories ก็เป็นเกมที่ออกใหม่ นะครับ เป็นเกมที่ออกใหม่มาเกม เกมหนึ่งอยู่อันดับสองอันดับสามประมาณนี้ครับ สลับสลับกับ Popcat น่ะ <laughs> Popcat ก็ยังคนโหลดมาเล่นเยอะนะ ยังไม่ได้ยังไม่เคยโหลดเล่นเหมือนกันนะ ครับเกมนี้ก็เป็นแนวแนวอ่า Ragnarok นั่นแหละนะครับ ตัวกราฟิกตัวตัวละครเหมือนกันเลย นะครับ ไม่ได้แตกต่างนะครับ แต่นี้เขาจะเป็นกรุ๊ปอ่ะเนี่ยครับเป็นกรุ๊ป ตี ได้สา เป็นกรุ๊ปเราสามารถสมัครเพื่อนและสมัครตัวละครมาช่วยในการทำ quest นะครับ ก็เกมเหมือน เกมเป็นน่าจะเป็นแนว อาร์ พี จี เหมือนกันนะ เป็นแนว อาร์ พี จี เหมือนกับตัว Future Fight ไอ้ Future Revolution นะครับ แต่กราฟิกมันจะดูเด็กๆกว่า เกมเล่นง่ายครับ เด็ก เด็กนี่ไปเลยอ่ะปหนึ่งปสองปสามนี่ เนี่ยแล้วก็เนี่ย ไม่รู้ว่าเขาเล่นกันอย่างนี้ป่ะนะ ผมต้องเนี่ยก็ลากลากเข้าไป ผมไม่รู้หรอกว่า ไพ่มันเป็นอะไรบ้าง <laughs> ผมไม่รู้ แต่เออเขาให้ลากก็ลากนะ เขาให้ลากแล้วก็ลากอ่ะ นะครับ เกมเล่นง่ายครับไม่เป็นไรก็ เออ เซตตัวละครขึ้นมาแล้วก็ เอ่อใส่ดาบใส่โล่ up level อะไรเงี้ยครับ ไม่มีอะไรเล่นไปตามเนื้อเรื่องที่เนี่ย มันก็จะเดินเดินไปตามเนื้อเรื่อง เล่นง่ายมากเลยเด็กเล่นได้ นะครับอันดับสองอันนี้ก็จะอยู่อันดับสองอันดับสามเหมือนกัน นะครับ เกมออกสองอันนี้นะทำทำเอาเกมเก่าเงียบเลยเนี่ย นะครับ ผมไม่รู้เลยนะว่าไหนตีไหนฮิวไม่รู้เลย เขาลากอย่างนี้เปล่าไม่แน่ใจนะคนอื่นเล่นแบบนี้ไหม เนี่ยก็เล่นไปเรื่อยๆครับเก็บอาวุธเก็บนู่นเก็บนี่นะครับ ก็ว่าจะ เติมซื้อนู่นซื้อนี่หน่อย นะครับเพื่อเป็น เพื่อเป็นเกียรติกับทาง ผู้ผลิตเกม <laughs> ช่วยเขาหน่อยนะผมก็เคยเป็นโปรแกรมเมอร์ไงเราก็อยากจะช่วยเขาหน่อยเขาเขียนโปรแกรมมาเขาก็ลำบากแหละนะครับ อันนี้มันต้องเดินแล้วเดินเองนะในฉากนี้ นะครับก็เล่นไปตาม quest ครับไม่มีอะไร เกมเล่นง่ายๆครับฆ่าเวลาสนุกสนุก เป็นเนื้อเรื่องนะครับเนื้อเรื่อง นี่เจอบอสเลยเอาละเดี๋ยวโชว์ความกากให้ดูนะครับ <laughs> ว่าจะตีบอสได้ไหม ว่าจะตีบอสเป็นยังไงบ้างเนี่ย คนอื่นเขาเล่นอย่างนี้เปล่าเนี่ย อ๋อไอตัว ตัวกลมๆนี่เป็นฮิลนะรู้สึกเป็นเติมเลือด อันนั้นเป็นตัวตีน้องอื่นเป็นตัวตีหมดเลยนะ และตัวพวกการ์ดพวกนี้เขาอัปเกรดได้ด้วยนะ ชนะแล้วเห็นไหมเล่นง่ายๆไม่มีอะไรก็จะมีเนี่ย เซตทีมขึ้นมาแล้วก็เล่นไม่รู้ได้กี่ตัวได้สี่ตัวป่ะ มันมีเหลืออีกช่องหนึ่งเนี่ย นะครับ ก็ โหลดมาให้ดูกัน นะครับอ่ะวันนี้ก็มีสองเกม ลงไว้สองเกมแล้วกันเนาะ นะครับ ส่วนเกมอื่น เป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังคอมเมนต์มาได้นะเกมอื่นเงียบไหม นะครับ ผมก็ไม่ได้เล่นเกมอื่นเลยเกมไอ้ไอ้ ไปทำ quest วันของพวกอะไรอะ เกมเล็กๆน้อยๆที่เคยโหลดไว้นั่นเองครับ อ่ะแล้วเจอใหม่คลิปหน้านะครับ